สมุนไพรแก้กรดไหลย้อน โดยครูหมิว จัดทำโดย นางสาวณชนันพรศรีบุญเรือง ตำแหน่งบรรณารักษ์ โรคกรดไหลย้อนเป็นอาการที่พบได้ในทุกเพศทุกวัยมักเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมเช่นการกินเร่งรีบรับประทานอาหารแล้วนอนทันทีและการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอาการของโรคนี้มักจะแสบร้อนกลางอกการเจ็บหน้าอกเรื้อรังและกลืนลำบากทำให้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันที่รุนแรงขึ้น สำหรับผู้ที่พบว่าตนเองหรือคนที่รักเป็นโรคกรดไหลย้อนไม่ควรเครียดมากเกินไปเพราะการจัดการโรคนี้สามารถทำได้ด้วยวิธีการทางการแพทย์วิธีแก้กรดไหลย้อนแบบธรรมชาติและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนอกจากการรับการรักษาทางการแพทย์การใช้สมุนไพรบางชนิดยังมีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการตัวอย่างเช่นการดื่มชามะลิหรือการบรรเทาอาการด้วยสมุนไพรอื่นๆที่มีสมบัติช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสุขภาพของตนเองได้ง่ายๆกรดไหลย้อนเกิดจากอะไร กรดไหลย้อนเกิดขึ้นเมื่อสารคัดหลั่งในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับมาที่หลอดอาหาร เมื่อเรากลืนอาหารลงไปกล้ามเนื้อหูรูดที่ตั้งที่ปลายหลอดอาหารจะคลายตัวเพื่อเปิดทางให้อาหารและน้ำไหลเข้าสู่กระเพาะอาหารในภาวะปกติกล้ามเนื้อหูรูดก็จะปิดลงอีกครั้งเพื่อป้องกันการไหลย้อนของน้ำย่อยที่อยู่ในกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อนมีกี่ระยะ ระยะที่หนึ่งโรคกระเพาะอาหารถือเป็นสัญญาณแรกของโรคกรดไหลย้อนซึ่งมักแสดงอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นและรู้สึกว่ามีลมในกระเพาะอาหารสำหรับผู้ที่พบว่าตนเองอยู่ในระยะนี้ควรใส่ใจกับการรับประทานอาหารให้ตรงเวลา ระยะที่สองปัญหาลำไส้ทำให้กระบวนการย่อยอาหารไม่เต็มที่อาหารตกค้างในลำไส้นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการท้องผูกขับถ่ายไม่ปกติเรอบ่อยรู้สึกแสบร้อนบริเวณหน้าอกและกลืนลำบากผายลมเหม็น ระยะที่สามสารอาหารในเลือดน้อยมีอาการหนักมากขึ้นร่างกายจะแสดงอาการอ่อนเพลียรู้สึกจุกแน่นท้องบ่อยแสบหน้าอกเรอมีรสเปรี้ยวและขมคอท้องผูกและกลืนอาหารลำบากน้ำหนักลดลงในกรณีนี้ควรพบแพทย์เพื่อการตรวจร่างกายและรับการรักษาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินสามารถช่วยบรรเทาอาการรวมถึงวิธีแก้กรดไหลย้อนแบบธรรมชาติคือการลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงการงดดื่มสุราการเลิกสูบบุหรี่และการลดการบริโภคน้ำอัดลมชาและกาแฟ ห้า สมุนไพรแก้กรดไหลย้อนขิงมีสารฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพในการต้านการอักเสบเสริมภูมิต้านทานในร่างกายและบรรเทาอาการต่างๆตั้งแต่คลื่นไส้ถึงกรดไหลย้อนซึ่งมีส่วนประกอบที่เรียกว่าฟีนอลิก phenolic compounds ที่ช่วยลดอาการระคายเคืองในทางเดินอาหารและลดการบีบตัวของกระเพาะอาหารการจิบน้ำขิงอุ่นๆอาจช่วยลดอาการกรดไหลย้อนและทำให้รู้สึกสบายท้องแต่ควรระมัดระวังในการบริโภคเพราะอาจทำให้อาการแย่ลงและผู้ที่รับประทานยาเบาหวานหรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อน ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมในการบรรเทาอาการกรดไหลย้อน เพราะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการลำไส้อักเสบบีบตัวของลำไส้และโรคกระเพาะอาหารนอกจากนี้สารเคอร์คูมิน เคอร์คิวมิน ในขมิ้นชันยังมีสรรพคุณต้านการอักเสบต้านมะเร็งและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระขมิ้นชันมีให้เลือกในรูปแบบแคปซูลและเม็ดทำให้การรับประทานเป็นไปได้ง่าย กล้วยอาจเป็นตัวช่วยในการลดอาการแสบร้อนในกลางอกเนื่องจากมีค่าเป็นด่างและใยอาหารเพคตินสูงที่ช่วยเคลือบเยื่อบุด้านในหลอดอาหาร และส่งผลให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้ดีเพียงรับประทานกล้วยสุกเป็นประจำทุกวันจะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนและป้องกันอาการท้องผูกนอกจากนี้กล้วยยังทำให้รู้สึกอิ่มและสบายท้องอีกด้วย มัสตาร์ด มัสเตอร์ด ไม่เพียงเป็นเครื่องเทศที่ให้รสจัดในอาหารแต่ยังมีสารกลูโคไซโนเลต กลูโคซิโนลิสด้วยคุณสมบัติที่เป็นด่างซึ่งเชื่อว่าช่วยรักษาสมดุลของกรดในกระเพาะอาหารอย่างไรก็ตามยังไม่มีงานวิจัยเพียงพอที่ยืนยันถึงประสิทธิภาพของการใช้มัสตาร์ดในการรักษาโรคควรรับประทานอย่างพอดีและไม่นำมาทดแทนการรักษาหลัก น้ำว่านหางจระเข้เป็นสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์เย็นและต้านการอักเสบมีรายงานว่าอาจช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนโดยไม่มีผลข้างเคียงสามารถรับประทานโดยการชงเป็นน้ำดื่มผสมน้ำผลไม้ที่ไม่เป็นกรดเพื่อป้องกันการกระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อน บทสรุปโรคกรดไหลย้อนเป็นปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญสามารถก่อให้เกิดภาวะทางสุขภาพที่ร้ายแรงได้วิธีแก้กรดไหลย้อนแบบธรรมชาติมีความสำคัญอย่างยิ่งเราสามารถบรรเทาปัญหากรดไหลย้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งไม่เพียงทำให้รู้สึกทำให้อาการดีขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำให้สุขภาพทั่วไปของระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรักษาสุขภาพเพื่อจะได้หมดปัญหาหรือทำให้อาการบรรเทาลงได้ง่ายๆนั่นเอง